แล้วเราก็มาถึง part ที่ 7 part สุดท้ายของข้อสอบกันแล้วนะครับ ซึ่งชื่อของ part นี้ก็คือ reading comprehension นะก็ความหมายตามชื่อเลยเนาะก็คือความเข้าใจในการอ่านนะครับ part นี้จะประกอบไปด้วยคำถามทั้งหมด 48 ข้อ ซึ่งก็จะเป็น 48 ข้อที่เหลือนะฮะเพราะว่า part ที่ 5 เราก็ทำกันไปแล้ว 40 ข้อ part ที่ 6 เราก็ทำกันไปแล้ว 12 ข้อรวมกันเป็น 52 เนาะบวกกับ 48 ตรงนี้ก็จะครบ 100 ข้อพอดี แต่ 48 ข้อนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะนะฮะจะแบ่งออกเป็น single passage นะฮะ 9 บทความนะฮะก็กลายเป็น 9 single passages กับนะฮะ double passages 4 คู่นะฮะก็คือมันก็จะรวมกันหมดเป็น 8 บทความถูกต้องไหมฮะก็คือ 4 คู่เนาะแบ่งออกเป็น 2 2 2 2นะฮะซึ่งแต่ละคู่นะฮะก็จะมีคำถาม 5 คำถามรวมกันได้ทั้งหมด 20 คำถาม แต่พวกเนี้ยเมื่อกี้นะฮะsingle passage นะฮะมันรวมกัน 9 single passages นะฮะตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมด 28 ข้อนะครับก็หมายความว่าตรงนี้นะไอ้ตรง single นะฮะก็จะแบ่งออกไปนะบทความหนึ่ง2ถึง5บทข้อ นะครับผม2ถึง5ข้อก็จะเอาไปเฉลี่ยกันนะฮะเฉลี่ยกันบวกลบคูณหารกันก็ได้ 28 ข้อ ส่วนนะฮะfour sets of double passages นะฮะแต่ละเซตก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อนะฮะซึ่งก็5คูณ4ได้ 20 พอดีนะครับผม เนื้อหาของบทความที่เอามาให้อ่านจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะฮะแต่ว่าแต่ละชุดมันก็จะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกวนๆอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล จดหมายประกาศนะครับผม ข้อความนะครับผมบทความหนังสือพิมพ์อะไรทำนองนี้นะครับผมเดี๋ยวเรากันจะไปดูกันนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าของลักษณะของใกล้เคียงของจริงเป็นยังไง แล้วเราจะฝึกฝนกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ สิ่งที่ทดสอบก็อย่างที่บอกไป ตรงนี้ทดสอบเรื่องความเข้าใจในการอ่าน reading comprehension ตามชื่อเลยกับอีกอันหนึ่งทดสอบเรื่องของ speed reading นะก็คือความรวดเร็วในการอ่านหรือการอ่านเร็วนะการอ่านยังไงให้อ่านเร็วนะครับครูเคนมีเทคนิคยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็เวลาที่เราควรจะใช้นะฮะเวลาที่เราควรจะใช้ตรงนี้ เราก็ต้องใช้เวลาที่เหลือทั้งหมดใช่ไหมฮะถ้าเราประหยัดเวลาด้านหน้ามาได้มากเท่าไหร่ เวลาตรงนี้จะเหลือมากเท่านั้นนะครับครูเคนใช้เวลา 15 นาทีในการทำ52 ข้อแรก อย่างนั้นตรงนี้ครูเคนก็จะมี 60 นาทีเต็มๆนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆ เวลาครูสอบนะฮะครูใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะครับ แล้วก็ 45 นาทีนี้ตอบครบแล้วนะฮะคือถึงข้อ 200 ละนะครับ เวลาที่เหลือเอามาฝนบ้างนะครับผมก็จะเสียเวลาประมาณ 5-10 นาทีในการฝนนะฮะก็จะมีเวลาประมาณ 5-10 นาทีอีกนะครับในการที่เราที่ครูเคนจะมาสามารถดูข้อสอบเก่าๆนะดูข้อสอบที่ทำผ่านมานะครับ เพื่อจะจำข้อสอบออกมา แล้วก็มาประยุกต์เป็นข้อสอบนะแล้วก็มาสอนพวกเรานี่แหละนะครับผมตรงนี้นะฮะ มีแค่นี้แล้วจริงๆนะลักษณะของคำถามนะครับลักษณะของคำถามในแต่ละข้อเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ลักษณะเนาะไม่ว่าจะเป็นการถามแบบกว้างนะแบบกว้างเนาะแบบแคบก็คือแบบเจาะจงนะครับถามเรื่องคำศัพท์ซึ่งจะมีอยู่ไม่เพียงไม่กี่ข้อ แล้วก็เรื่องของการตีความนะครับซึ่งถ้าเป็นทฤษฎีครูเคนกล่าวไว้แล้วในเล่มนี้แหละเล่มสีฟ้าเนี่ยในหน้า 46 47 และ 48 นะครับผมแต่ว่าวิธีการปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะฮะทั้ง 48 ข้อที่เหลือนี้นะครับผม เรามาเริ่ม part ที่ 7 ของเรากันเลยนะครับ กับข้อที่ 53 54 ซึ่งจะอยู่ในส่วนของที่เป็น single passage หรือบทความเดี่ยวนะครับ โดย single passage ฉบับนี้นะฮะหรือว่าบทความนี้ที่โจทย์นำมาทดสอบเราก็คือadvertisement หรือโฆษณานะครับผมตัวโฆษณานี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นส่วนที่ครูเคนคิดว่ามันค่อนข้างง่ายอยู่นะครับผมโอเคโฆษณาแล้วก็โฆษณาส่วนใหญ่ก็จะมีชื่อร้านหรือว่าพาดหัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งปรากฏอยู่ด้านบนนะครับผมซึ่งตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าเขาโฆษณาเริ่มต้นที่เขียนด้วยคำว่าlearn to ride horses นะฮะก็คือเรียนรู้นะฮะการขี่ม้านะครับผมอ่ะตรงนี้เป็นจุดเด่นเนาะตรงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคของ speed reading นะฮะหรือว่าการอ่านเร็วนะครับดังนั้นครูเคนก็จะมองเฉพาะจุดเด่นก่อนพอมองจุดเด่นปุ๊บแทนที่ครูเคนจะอ่านก้อนก้อนนี้เลยนะอ่านก้อนก้อนนี้เลยครูเคนจะไม่ทำนะครับเพราะว่า ในความคิดครูเคนครูเคนจะเห็นว่ามันเป็นการทำงานซ้อนน่ะเขาเรียกว่า double work นะหรือว่าทำงานซ้อนกัน ฉะนั้นสิ่งที่ครูเคนจะทำก็คือจะไปอ่านข้อ 53 ก่อนนะโดยข้อ 53 นี้จะเห็นได้ว่าเขาบอกว่า which of the following is not mentioned in the advertisement นะแล้วครูเคนจะวงกลมคำว่า not นะเพราะว่ามีอยู่บางครั้งที่ครูเคน ลืมวงกลมคำว่า not โดยลืมไปเลยว่าเขาถามว่าสิ่งใดที่ไม่ได้อะไรฮะ สิ่งใดต่อไปนี้ที่ไม่ได้กล่าวถึงนะที่ไม่ได้กล่าวถึงใน โฆษณานะในโฆษณานั่นเองพอครูเคนไม่ได้วง not บางทีครูเคนไปเผลอไปเลือกข้อที่เขากล่าวถึงไงแล้วก็จะผิดเอานะครับผมอ่ะถัดมาสิ่งที่จะทำอันดับต่อมานะครับ สิ่งที่ครูเคนจะทำก็คือ ถ้าถาม not อย่างนี้มาครูเคนก็จะไปโจมตีโดยการอ่าน A B C D ก่อนนะก่อนที่เราจะไปดูในเนื้อความนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ถาม not เนี่ยเราอาจจะขึ้นไปดูเนื้อความเลยก็ได้ แต่บังเอิญข้อนี้ถาม not นะฮะข้อใดที่ไม่ได้กล่าวถึงเนาะนะฮะโอเคตรงนี้คุณมาเรียนรู้วิธีการถอดความโจทย์กับครูเคนไปด้วยเนาะ which of the following ก็คือสิ่งใดต่อไปนี้นะครับผม is not mentioned นะที่ไม่ได้ถูกกล่าวถึง in the advertisement ในโฆษณานะครับผม A บอกว่า you can ride a horse along the trail นะคุณสามารถนะครับผมขี่ม้าไปตามเส้นทางนะเส้นทางเดินนะเนาะนะฮะถัดมา you can purchase a pony at the center นะ purchase a pony นะ pony pony แปลว่าลูกม้านะ purchase คือการซื้อใช่ไหมครับนะเก็บไว้ในใจก่อนเนาะหนึ่งคืออะไรนะ ขี่ม้าไปตามเส้นทางได้ 2. ซื้อลูกม้าได้นะฮะ3ครับ you can browse around the barn นะฮะ browse ตรงนี้เหมือน browser ใช่ไหมฮะ browse แปลว่าเดินชมนะครับผม around the barn ก็หมายความว่าตัว barn ตัวนี้ก็คือโรงนานะโรงนาเนาะ ถ้าคุณเห็น โรงนาของหนังฝรั่งคุณจะเห็นว่ามันจะเป็นไม้เป็นโครงสร้างที่มันเป็นไม้ใหญ่ๆนะใช่ไหมครับ แล้วส่วนมากจะเป็นสีแดงนะหรือประมาณสีเลือดหมูเนาะแล้วข้างในก็จะเก็บฟางไว้นะครับผมถัดมานะ you can take a riding lesson at the ranch นะฮะ you can take a riding lesson at the ranch หมายความว่าคุณสามารถเรียนวิธีการขี่ม้าได้นะครับผมที่ ranch หรือว่าที่ สถานที่แห่งนี้นั่นเองนะฮะโอเค ranch จะแปลว่าไร่ก็ไม่เชิงเนาะโอเคนะฮะเมื่อกี้พอเราทราบคร่าวๆไปแล้วนะเรามาดูกันนะ ตรงนี้ยังเป็น ส่วนที่เขาแค่โฆษณาอยู่เหมือนกันใช่ไหมก็คือ love horses นะคุณชอบม้าใช่ไหมนะ want to learn to ride or just want to get back in the saddle นะ saddle ก็คือไอ้ตรงอานหลังม้านะ ชอบม้าใช่ไหม หรืออยากจะเรียนรู้ การขี่ม้า หรือเพียงแค่อยากจะ กลับไปนั่งที่อานม้าอีกแสดงว่าคุณเคยมีประสบการณ์การขี่มาก่อน อยากจะเรียนที่จะขี่หรืออยากจะมานั่งขี่ม้าอีกนะ then นะฮะเขาบอกวิธีการแก้นะ then visit Silver Moon Horse Ranch นะ and Rescue Center ขออภัยด้วยนะฮะก็คือให้เรามาที่ศูนย์แห่งนี้นะศูนย์ช่วยเหลือหรือว่าเป็น ฟาร์มม้าแล้วกันเนาะไร่ม้าฟาร์มม้านะฮะชื่อที่ชื่อว่า Silver Moon นะครับผม This summer นะมาช่วงฤดูร้อนนี้ and help support our rescue horses by taking barn tour นะ taking barn tour อย่างนั้นเมื่อกี้นะฮะ taking barn tour ใช่ไหมฮะไปชมข้อ C ตอบได้ไหมไม่ได้ละครูเคนกาทิ้งละนะฮะเพราะว่าเขาถามว่าข้อใดไม่มีเนาะ พอครูเคนตัดข้อ C ทิ้งแล้วนะ มาดูต่อนะ a riding lesson นะฮะก็คือขี่ม้านะเรียนขี่ม้า D dog ตอบไม่ได้ตัดทิ้งนะนี่คือสิ่งที่ครูเคนทำจริงๆในข้อสอบเนาะแต่ครูเคนต้องไวนิดนึงนะ a trail ride นะก็คือ trail ride ก็คือข้ออะไรครับ ข้อ A ตอบไม่ได้ trail ride ก็คือการขี่ม้าไปตามเส้นทาง อย่างคำตอบของเราชัดเจนเลยตอบข้อ B boy นะฮะไม่ต้องไปอ่านต่อแล้ว นะครับผมถัดมานะครับผม ถัดมาครูเคนก็จะข้ามไปข้อ 54 เลยนะ according to the advertisement นะฮะตามที่โฆษณานี้กล่าวไว้นะ where can additional information be obtained นะ where can additional information be obtained นะหมายความว่า ข้อมูลเพิ่มเติมนะจะไปเอาได้ที่ไหน obtain เท่ากับคำว่า get นะฮะแต่ตรงนี้เป็นช่อง 3 นะ obtain แปลว่า get นั่นก็หมายความว่า got นะฮะหรือว่า gotten นะฮะก็คือ จะไปเอาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนคำใบ้ก็คือข้อมูลเพิ่มเติม เราก็ไปไล่ดูเลยจริงๆเราโฆษณานะข้อมูลเพิ่มเติมส่วนมากก็ไม่อยู่ย่อหน้านี้ก็อยู่ย่อส่วนสุดท้ายของย่อหน้าด้านบนนะครับผมฉะนั้นครูเคนก็จะเหล่ไปเลยนะอย่าลืมเนาะนี่คือเทคนิคของครูเคนนะเพราะว่าครูเคนทราบเอกสารในข้อสอบแทบทุกต้องเรียกว่าทุกชนิดหรือแทบทุกชนิดเลยนะครับผมครูเคนจะรู้เลยว่าคำถามประมาณนี้คำตอบอยู่ตรงไหนนะฉะนั้นเราเรียนรู้กับครูเคนไปเรื่อยๆนะตรงนี้เขาบอกว่า check out our website นะ for more details นะ to make a reservation อย่างนั้นจะเห็นได้ว่าเขาบอกว่า check out our website for more details นะอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับให้เราไปดูอะไรครับ ให้เราไปดูที่เว็บไซต์นะเขาบอกเช็คเว็บไซต์เขาเพื่อรายละเอียดเพิ่มเติม รายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้มันเป็น paraphrase นะหรือว่าสิ่งที่คล้ายคลึงกันใช่ไหมฮะสิ่งที่เป็นคำที่เอามาแทนกันได้ ก็คือคำว่า information นั่นเองนะฮะคำตอบที่ถูกก็คือไปที่เว็บไซต์แห่งนี้ใช่ไหมฮะนะเว็บไซต์อย่างนี้ขีดเส้นแดงทับอีกทีหนึ่งอ๋อนี่นี่นี่อย่างนั้นคำตอบที่ถูกก็คือไปที่เว็บไซต์ข้อ D dog เป็นคำตอบของเรา ง่ายเปล่าง่ายเปล่านะฮะง่ายเปล่านะโอเคครับ นี่ก็คือข้อ 53 และ 54 เดี๋ยวเราไปดูข้อ 55 56 นะครับผมกันสองข้อนี้นะฮะโจทย์กำหนดบทความที่เป็น memo มาให้เราอ่านนะครับผม memo นะฮะ memo ก็คือจดหมายหรือว่าข้อความที่ใช้ติดต่อกันเองภายในบริษัท หรือว่าวนกันในบริษัทนะฮะก็ลักษณะของ memo จะมีความคล้ายคลึงกันกับอีเมลนะฮะตรงที่ว่ามันจะมีแจ้งให้ทราบว่าจะส่งจากไหนส่งไปให้ใคร แล้วก็หัวข้อแล้วก็วันที่ใช่ไหมฮะแต่ว่าที่สำคัญอยู่แค่ subject ที่สำคัญที่สุดเนาะสำหรับฉบับนี้นะฮะคนที่ส่งมาก็คือ Human Resources Director ผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ ให้แก่พนักงานทุกท่านใช่ไหม to all employees นะหัวข้อสำคัญที่สุด หัวข้อบอกว่า vacations ก็คือการพักร้อน พักร้อนนะการพักร้อนถ้าเกี่ยวกับบริษัทก็คือการลาพักร้อน ถ้าเกิดปกติเราจะไปพักร้อนแล้วก็ไปพักร้อนของเราใช้ vacation เหมือนกันนะครับผมแต่ของอังกฤษจะใช้คำว่า holidays นะฮะใช้วันหยุดเนาะใช้คำว่าวันหยุดนะครับผมแต่อเมริกันจะใช้คำว่า vacations โอเคนะครับเมื่อทราบตรงนี้แล้วว่าเอกสารฉบับนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการพักร้อนหรือการลาพักร้อน สิ่งที่ครูเคนจะทำต่อแทนที่จะไปอ่านในก้อนสี่เหลี่ยมใหญ่ๆสีน้ำเงินของครูเคนครูเคนจะไปดูข้อ 55 ก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าไปนั่งอ่านตรงนั้นเดี๋ยวกลับมาอ่านอีกทีจะเสียเวลานะครับผมเรามาไล่ดูข้อ 55 กันเลยนะครับโจทย์ของ 55 ถามว่า what is the information ขอโทษนะ what is the purpose of this memo นะครับผมวัตถุประสงค์ของ memo นี้คืออะไร ใช่ไหมครับ วัตถุประสงค์ของ memo นี้คืออะไรนะฮะประธานก็คือวัตถุประสงค์เนาะ is เป็น linking verb เนาะ what เป็น question word แต่ว่ามันใช้เติมเต็มประธานนะครับ ตรงนี้ฮะพอทราบคำถามแล้วก็ต้องไปดูคำตอบ วิธีการทำตรงนี้ขอบอกก่อนนะ บางครั้งเราไม่ต้องมานั่งอ่าน A B C D นะครับขึ้นอยู่กับประเภทของคำถามนะครับผมบางครั้งเราไม่ต้องนั่ง ดู A B C D แต่บางครั้งเราก็ต้องดูนะฮะสังเกตครูเคนไปเรื่อยๆแล้วกันทั้ง 500 ข้อนี้นะครับผมตรงนี้นะฮะครูเคนต้องดูเพราะว่าข้อนี้ถามวัตถุประสงค์เราดู choice A B C D เพื่อจะใช้วิธีการตัดเราก็ไปดู ในเนื้อความที่เราต้องอ่านนะครับข้อ A บอกว่า to announce the temporary employment opportunity นะครับเพื่อเป็นการประกาศ announce ประกาศนะเพื่อเป็นการประกาศโอกาสการว่าจ้างงานชั่วคราวพูดง่ายๆก็คือประกาศหาพนักงานชั่วคราว ซึ่งข้อนี้ผิดไหมผิดแน่นอนเพราะว่าอะไรครับ วัตถุประสงค์หลักคือ vacation ถูกต้องไหมฮะถัดมา to notify the company employees of new hiring policy เพื่อเป็นการแจ้งฮะ to notify แจ้งแจ้งอะไรเอ่ย แจ้งให้พนักงานบริษัททุกคนทราบถึงเรื่องของนโยบายการว่าจ้างใหม่นะ new hiring policy การว่าจ้างใหม่นะฮะตัดทิ้ง vacation นะอย่าลืม vacation ข้อ 4 บอกว่า to limit the number of vacation days to 14 days per year นะเพื่อเป็นการจำกัดวันลาพักร้อนนะให้เหลือแค่ 14 วันต่อปี เกี่ยวกับพักร้อนไหมเกี่ยวกับพักร้อนใช่เก็บไว้ก่อนนะ สุดท้าย D dog บอกว่า to inform the change in the request for time off นะ to inform the change เพื่อเป็นการแจ้งให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลง in the request ในการร้องขอ for time off นะการร้องขอวันหยุดเกี่ยวข้องกับ vacation ไหม เพราะวันหยุดก็คือ vacation ได้ ฉันเก็บไว้ก่อนนะ ที่เหลือทำไงฮะ ที่เหลือกลับไปดูด้านบนเนาะ ข้างบนนะฮะก้อนบนบอกวัตถุประสงค์ครูเขาบอกว่า this นะก็คือmemo ฉบับนี้ is to provide notice to all McChem Industry Corporation employees of our new company policy in regards to vacations นะสิ่งนี้หรือ memo ฉบับนี้เพื่อที่จะให้ provide คือการให้นะ ให้คำประกาศแก่พนักงานบริษัท McChem หรือ Mac Chemistry เนาะบริษัท McChem Industry Corporation ทั้งหมดนะถึงเรื่องนโยบายของบริษัทใหม่เกี่ยวข้องกับ vacations การลาพักร้อนนะครับผมทราบแล้วตรงนี้ยังกว้างเกินไปไม่ได้เจาะจงใช่ไหมครับการเปลี่ยนนโยบายที่ว่าคืออะไร เรามาดูกันฮะเขาบอกว่า notice of your intention to take a vacation ตรงนี้เป็นประธานของครูเขาบอกว่าประกาศหรือการแจ้งใช่ไหมฮะการแจ้งให้ทราบถึงความตั้งใจของคุณที่จะใช้วันพักร้อนนะใช้เวลาพักร้อนนะครับผม must be sent จะต้องถูกส่งมานะ must be given นะ must be given ขออภัยด้วย must be given ก็คือจะต้องถูกมอบให้แก่ the company no less than 14 days นะให้กับบริษัท ก่อน 14ไม่ต่ำกว่า 14 วันก็คือก่อน 14 วันใช่ไหม prior to your vacation ก่อนที่จะถึงวันหยุดของคุณเนี่ยวันที่คุณจะลาพักร้อนนะอยากลาพักร้อนวันไหนคุณต้องแจ้งให้ทราบก่อน 14 วัน อย่างนั้น 14 วันที่ว่าเมื่อสักครู่ในข้อ 4 cat ที่บอกว่าจำกัดวันหยุดพักร้อนให้เหลือเพียงแค่ 14 วันต่อปีใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่คำตอบเลยไปออกข้อ D dog เพื่อเป็นการแจ้งให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงในการขอวันหยุดนะข้อนี้จะชัดเจนกว่านะครับนะถัดมานะครับผม ข้อ 56 ถามถึงคำศัพท์เนาะถามถึงคำศัพท์คำว่า disruptive เขาบอกว่า the word disruptive in paragraph 2 line 4 is closest in meaning to นะหมายความว่า closest to in meaning to ก็คือคำว่า disruptive ในย่อหน้าที่ 2 บรรทัดที่ 4 มีความหมายใกล้เคียงที่สุดกับคำว่า แล้วก็ให้ A B C D มานะฮะตรงนี้นะครับ disruptive เราไปดูก่อนว่ามันแปลว่าอะไร นะฮะเขาบอกว่า this นะ this นะสิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรฮะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ this คือ ประโยคด้านหน้าก็ได้นะ หมายความว่าสิ่งนี้ที่ว่าคืออะไรทั้งประโยคนะ หมายความว่าการให้การแจ้งให้คือหมายความว่าการแจ้งให้บริษัททราบก่อนที่คุณจะลาพักร้อน 14 วันนะครับ นี่คือสิ่งนี้นะ การแจ้งให้ทราบก่อน 14 วันนี้ จะ ทำให้เราสามารถ enable us to employ temporary help ทำให้เราสามารถ จ้างคนที่จะมาช่วยเหลือ help ตรงนี้เป็นคำนามได้นะ ความช่วยเหลือชั่วคราวนะจ้างความช่วยเหลือชั่วคราวชั่วคราวก็คือจ้างคนมาช่วยเหลือชั่วคราว if necessary ถ้าจำเป็น ใช่ไหมถ้าจำเป็นก็จะได้จ้างได้ and นะ to schedule vacations in a manner that will not be disruptive to the company นะและนะฮะก็จะสามารถตั้งหรือว่าวางตารางวันลาพักร้อนต่างๆได้ในวิธี manner นอกจากแปลว่ามารยาทแล้วแปลว่าวิธีก็ได้นะ ในวิธีที่จะไม่ทำให้นะครับเกิดความยุ่งยากหรือว่าเกิด กับการมันเป็นการขัดจังหวะนะเป็นการรบกวนเป็นการขัดจังหวะแก่บริษัทนั่นเองนะฮะนะฮะเห็นป่ะฮะถ้าเกิดเราแจ้งให้เขาทราบก่อน 14 วันเขาจะได้วางตารางลาพักร้อนได้ในวิธีที่ไม่เกิดการรบกวนต่อการทำงานของบริษัท หรือว่าการขัดจังหวะ อย่างนั้นตรงนี้มีความหมายว่ารบกวนหรือว่าขัดจังหวะใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่ครูเคนจะทำก็คือครูเคนก็จะไปดู A B C D ก่อนว่าแปลว่าอะไรนะฮะนะ A B C D disconnected นะ disconnected หรือว่า disconnected ตรงนี้นะฮะจะมีความหมายแปลว่าที่ไม่ ติดต่อกันนะที่ไม่ ติดต่อกันก็คือมันขาดจากกันนะติดต่อกัน ถัดมา discontinuous จะมีความหมายคล้ายกันคล้ายคลึงกันก็คือที่ไม่ต่อเนื่องนั่นเอง ที่ไม่ต่อเนื่องนะฮะโอเคหากระดาษเนาะอย่าลืมเนาะทั้งกระดาษหรือว่าตัว โน้ตก็ได้นะเอามาจดๆไว้ หรือถ้าไม่ต่อเนื่องมันก็จะมีขาดขาดเป็นช่องว่างเนาะที่มีช่องว่างก็ได้มีช่องว่าง นะครับอันนี้ให้เผื่อไว้ disruptive นะขอโทษนะไม่ใช่ disruptive disturbing disturbing disturb แปลว่ารบกวนอย่างนั้นตรงนี้แปลว่าที่เป็นการรบกวน ที่เป็นการรบกวนสุดท้ายคือคำว่า disconcerting นะ disconcerting แปลว่าที่ทำให้ลำบากใจเนาะที่ลำบากใจแล้วกันนะที่ลำบากใจ อย่างนั้นฮะวิธีการทำข้อนี้นะครับปกติถ้าเราไม่เจอคำที่มีความหมายเหมือนกันนะฮะเราก็เลือกคำตอบได้เลยอย่างเช่นข้อนี้ตอบข้อ 4 เลย แต่ถ้าเจอบังเอิญที่ไปเจอคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันใช่ไหมฮะเพราะบางครั้งเนี่ยโจทย์เอา synonym 100%มาใส่ แต่ว่า synonym 100%กับตอบไม่ได้นะฮะถ้าเกิดคุณสงสัยคำไหนปกติวิธีการทำของครูเคนนะครับผมครูเคนก็จะบอกเด็กว่าให้เอาคำศัพท์ที่คุณสงสัยเนี่ยมาใส่แทนที่คำคำนี้เลย นะแล้วลองดูดิว่ามันเหมาะกับบริบทไหมอย่างเงี้ยที่ไม่ติดต่อกันที่ไม่ติดต่อกันมีไม่เบิ้ลเนาะที่ไม่ต่อเนื่องกันก็มีไม่เบิ้ลอย่างนี้คำตอบก็คือที่เป็นการรบกวนเพราะ disruptive คุณเข้าไปขัดจังหวะเขาไปรบกวนการทำงานของเขาอย่างนั้นตรงนี้ตอบข้อ 4 เหมาะสมที่สุดครับผมโอเคนะฮะโอเคนะครับ ตรงนี้จบแล้วนะข้อ 55 56 ครับผม เราจะไปต่อกันที่ 57ถึง60 อีก 4 ข้อในบทความนี้กันครับ